สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
แม่จื่อหยังเจ้า
ชื่อประพัฒน์วิเทศชุดเจ้า อยู่ดอยเขาควาย
จังหวัดเจียงไฮ้นี่เนาะเจ้า
จังหวัดเชียงราย
เจ้า แล้วก็ก่อนหน้าที่จะได้กินยากำลังช่างสารและวรรณภาหมอบอกแม่เป็นหยังมาเจ้า
อ๋อแม่เป็นโรคมะเร็ง เป็นโรคมะเร็งระยะที่สามค่ะ
อ่า แล้วก็เป็นที่ไหนของเจ้า
เป็นเต้านมแล้วก็ต่อมน้ำเหลือง
หมายถึงมันลามไปนะเจ้าเนาะ
จะมันลามไปค่ะ
อืม เจ้า อาการเป็นยังไงเจ้าแม่
อ๋ออาการที่แรกก็คือมันมันแบบเจ็บๆปวดๆมันคำยิบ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 เอี่ยแล้วมันก็แล้วก็เราก็ไปหาหมอหมอว่าเป็นเป็ดก้อนเนี่ยลายเนอร์
อ๋อเจ้า อ๋อ ไปเจาะดูแล้วนะเจ้าก่อนเนื้อลายเนาะ
จ้าไปเจาะดู จ้า
เราได้รักษาที่ไหนของเจ้า
รักษาโรงพยาบาลไทยศิบุรินทร์อุบุกเชียงใหม่แล้วก็ลำปาง
อืม เจ้า แล้วก็หักหลังจากรักษาจากหมอมาเป็นได้ของเจ้า
มันเมื่อก่อนมันโดนยาเคมีเนาะเมื่อก่อนมันบ่หายแล้วมันก็เจ็บปวดอยู่เจ้า
เจ้า แล้วก็โชคดีได้มากินยากำลังช่างสารและวรรณภา
เออ แล้วโชคดีแล้วเจ้า เจ้า แล้วกิน
เจ้า กินชุดแรกรู้สึกเป็นได้เจ้าแม่
ชุดชุดแรกนี่กินอันมาก่อนเจ็บเจ็บปวดปวดอยู่แล้วเขากินวันที่เข้าวันที่สามเพื่อเป็นไข้เป็นเหงื่อเจ้า
อืมเมื่อยเลยนะเจ้าเนาะเจ้าก็คือมีอาการขับพิษออกมานะเจ้าเนาะ
เจ้าเมื่อยเลยเจ้า เจ้าถ้าอืมถ้าตีเป็นบามันก็บวมอยู่แต่แล้วก็เดี๋ยวมันแบบนี้แล้วเจ้าแบบนี้แล้ว
เจ้า อ๋อบ่มีแล้วนะเจ้าเนาะแล้วก็
เออ แล้วก็หมอหมอหมอนัดไปแล้วก็บ่มีแล้วเป็นศูนย์ได้เจ้า
อ๋อเจ้าหมายถึงว่าแล้วแม่กินได้กี่ชุดเจ้าเนี่ย
ผ่าไป เขาไปสี่สามสามสุดสี่สุดแล้วเจ้า
อ่าสามชุดนี่เจ้าเนาะกินไปได้สามชุดก็คือไปหาหมอหมอบอกว่าแค่ค่ามะเร็งเป็นศูนย์ก็เจ้า
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าเจ้า
อ๋อ เจ้าขอแสดงความยินดีด้วยเจ้าแม่
เจ้าเจ้าเจ้าค่ะเจ้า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 
เจ้าช่วยบอกบุญต่อด้วยเจ้าสวัสดีเจ้า